คลิปนี้จะเป็นหัวข้อระบบกล้ามเนื้อในร่างกายของมนุษย์นะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า muscle system ทีนี้กล้ามเนื้อของมนุษย์เราเนี่ยจะมีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ รูปภาพแรกเลยเรียก smooth muscle หรือกล้ามเนื้อเรียบนะคะ รูปที่ 2 เราเรียกว่า skeletal muscle หรือกล้ามเนื้อลาย อันสุดท้าย cardiac muscle ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ เรามาดูความแตกต่างของกล้ามเนื้อแต่ละประเภทเลยค่ะ ชนิดแรกสุดนะคะ กล้ามเนื้อเรียบหรือ muscle หรือ smooth muscle นะคะ ลักษณะของเขาก็คือแต่ละเซลล์ก็จะมีอยู่ 1 นิวเคลียส อันนี้ก็คือ 1 เซลล์ 2 เซลล์ 3 4 5 เซลล์อย่างเงี้ยนะคะ 1 เซลล์มีแค่ 1 นิวเคลียส แล้วเซลล์ก็คือจะแหลมหัวแหลมท้ายนะคะ เหมือนกับกระสวย รูปร่างของเซลล์เนี่ยนะคะ รูปร่างหน้าตาเขาจะไม่มีลาย จะไม่เหมือนกล้ามเนื้อลายนะคะ เซลล์ก็จะแบนๆยาวๆเรียวๆแบบนี้ ทีนี้ลักษณะการทำงานของกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยนะคะ จะอยู่นอกอำนาจจิตใจ ก็คือหมายความว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติ นั่นคือร่างกายเราไม่สามารถบังคับได้ เพราะกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยเราก็จะไปเจอที่พวกเครื่องในอะนะคะ ผนังของหัวใจตับไตไส้ยกเว้นหัวใจนะคะ เราก็จะไปเจอในผนังของกระเพาะอาหาร ผนังลำไส้ ปอด เส้นเลือด ผนังเส้นเลือด ผนังหลอดลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เครื่องในทั้งหมดในร่างกายของเราก็จะเป็นแบบกล้ามเนื้อเรียบนะ พวกนี้จะไม่ได้ใช้ให้ทำงานหนักมากนะ ทำงานเรื่อยๆ ที่ว่าอยู่นอกอำนาจจิตใจหรือถูกควบคุมด้วยระบบประสาทอัตโนมัติ ก็คือหมายความว่าเขาจะทำงานของเขาไปตามอัตโนมัตินะคะ เช่นเวลาที่เรากินอาหารเนี่ยนะคะ ผนังของลำไส้ก็จะบีบตัวอย่างเงี้ยนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือเขาก็จะทำงานของเขาไป ร่างกายเราไม่สามารถที่จะบอกว่าวันนี้กระเพาะหยุดทำงานนะ หรือลำไส้หยุดทำงาน หลอดเลือดห้ามบีบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่สามารถจะไปบีบบังคับได้ เรียกว่าอยู่นอกอำนาจจิตใจนะคะชนิดที่ 2 เราเรียกว่ากล้ามเนื้อลาย หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เดี๋ยวนี้ในตำราเขาก็จะเรียกว่ากล้ามเนื้อโครงร่างก็ได้นะคะ กล้ามเนื้อโครงร่าง เพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่ยึดติดกับกระดูกนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเรียกว่ากล้ามเนื้อลายเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักนะคะ เราจะคุ้นเคยกับคำนี้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า skeletal muscle นะคะทำไมถึงเรียกว่ากล้ามเนื้อลายก็เพราะเราเห็นเป็นลายๆแบบนี้ไงคะแล้วค่อยไปเรียนทีหลังว่าไอ้ลายแบบเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเนาะทีนี้ลักษณะของกล้ามเนื้อลายก็คือนะคะลักษณะก็จะเป็นทรงกระบอกดูดีๆบางคนอาจจะนึกไปถึงระเบิดนึกถึงประทัด ไดนาไมต์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะ นะคะรูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเป็นทรงกระบอกยาว นะคะแต่ว่าสังเกตดูดีๆว่า1เซลล์นะคะนับได้หลายอันเลยนิวเคลียสจุดๆที่เราเห็นเนี่ยก็คือนิวเคลียสนะคะ1เซลล์มีหลายนิวเคลียส นะคะ แล้วลักษณะของกล้ามเนื้อลายก็คือเป็นกล้ามเนื้อที่จะไปยึดเกาะกับกระดูกกับเอ็นอย่างเงี้ยนะคะก็จะพบได้ทั่วร่างกาย เจอได้ที่ไหนบ้างนะคะก็คือตามแขนขาลำตัวอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะคะ ถ้าเราส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่กำลังขยายสูงๆนะคะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นลายแบบนี้ซึ่งลายของมันอ่ะมันเกิดจากสาร2ตัวนะคะเดี๋ยวเราค่อยเรียนทีหลังโปรตีนแอคตินมันเลื่อนสลับกันนะคะเข้มอ่อน ค่อยไปเรียนทีหลังนะคะ กล้ามเนื้อลายเจอที่ไหนบ้างก็เจอทั่วตัวค่ะเพราะเป็นกล้ามเนื้อที่พบเยอะมากที่สุดเห็นไหมคะขนาดใบหน้ายังมีเลย นะคะแขนขาหน้าหลังมีหมดนะคะกล้ามเนื้อลาย การทำงานจะถูกควบคุมด้วยระบบประสาทโซมาติก นะคะก็คือควบคุม กล้ามเนื้อลายเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อลายนั่นเอง นะคะ อยู่ใต้อำนาจจิตใจก็คือเราบังคับได้ถามว่าทำไมบังคับได้เช่น เราสามารถที่จะบังคับตัวเราให้ยกของหิ้วของนะคะงอแขนเหยียดแขนงอขาเหยียดขาอะไรแบบนี้ถ้ามันเป็นการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเราสามารถบังคับได้แม้กระทั่งการพูดนั่นก็คือเราบังคับได้จะยิ้มจะหัวเราะจะพูดอย่างเงี้ยเนาะ กล้ามเนื้อชนิดนี้ก็จะเจอเยอะที่สุดในร่างกายนะคะเรียกว่ากล้ามเนื้อลาย ต่อไปอันสุดท้ายคือกล้ามเนื้อหัวใจค่ะทุกคนภาษาอังกฤษเรียกว่า cardiac muscle นะดูลักษณะของกล้ามเนื้อหัวใจ มันมีลายด้วยเห็นไหมมีลายด้วย เป็นทรงกระบอกแต่มันก็ไม่ทรงกระบอกเรียบๆทรงกระบอกของมันเนี่ยก็คือยังมีแขนงอะนะคะแล้วก็เชื่อมกับเซลล์ใกล้เคียง นะคะกล้ามเนื้อหัวใจจะเป็นกล้ามเนื้อที่พบที่หัวใจอย่างเดียว นะคะพบที่หัวใจเท่านั้นจะไปเจอที่อื่นไม่ได้และเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานหนักตลอดชีวิต นะคะเพราะว่าหัวใจของเราทำงานตั้งแต่เรายังไม่ได้ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ด้วยซ้ำนะคะอยู่ในท้องแม่นะหัวใจเราก็ทำงานแล้วต้องเต้นนะคะต้องสูบฉีดเลือด ลักษณะของกล้ามเนื้อหัวใจก็คือเซลล์เป็นทรงกระบอกแต่เป็นกระบอกพิเศษตรงที่ว่ามีลาย ทรงกระบอกแต่มีลายนะจ๊ะ แล้วก็ปลายเซลล์เป็นไงคะ แทนที่ว่าจะเรียบๆตรงๆเหมือนกล้ามเนื้อลายก็ไม่อะต้องมีแขนงด้วยนะคะ มีแขนงไปเชื่อมต่อกับเซลล์ข้างเคียง อ่ะ มาดูว่า 1 เซลล์มี 1 นิวเคลียสหรือมีหลายนิวเคลียส นะคะนี่คือรูปขยายนะคะ จะเห็นว่า 1 เซลล์เนี่ยโอ้โห นิวเคลียสกระจายไปทั่วเลย 1 เซลล์มีหลายนิวเคลียส อันนี้ก็จะเหมือนกับกล้ามเนื้อลายนะคะ แต่ถ้ากล้ามเนื้อเรียบเขามีแค่ 1 นิวเคลียสนะ การทำงานของเขาจะเป็นเหมือนกล้ามเนื้อเรียบ เห็นไหมคะ ไอ้ตรงหลายนิวเคลียสเนี่ยเหมือนกับกล้ามเนื้อลายเลย แต่ลักษณะการทำงานจะถูกควบคุมด้วยระบบประสาทอัตโนมัติอีกแล้ว คือร่างกายเราไม่สามารถบังคับได้ว่าเอาหัวใจคุณเต้นมานานแล้วนะวันนี้หยุด 5 นาทีหรือหยุดแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันสั่งไม่ได้นะคะ อยู่นอกอำนาจจิตใจนะคะ ควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ นี่คือลักษณะที่เหมือนกับกล้ามเนื้อเรียบ ต่อไปค่ะ ทีนี้รูปนี้ก็คือสรุปให้เห็นความแตกต่างชัดๆ ถ้ากล้ามเนื้อหัวใจ เห็นไหมคะ เป็นทรงกระบอกมีแขนง 1 เซลล์มีหลายนิวเคลียสนะคะ มีลายด้วยนะคะ แต่ถ้ากล้ามเนื้อลาย จะเห็นว่า 1 เซลล์เขาก็มีหลายนิวเคลียสนะ แต่เขาเป็นเซลล์ที่เป็นทรงกระบอกเรียบร้อยอ่ะ ไม่มีแขนงอ่ะนะคะ ลักษณะก็คือมีลายเหมือนกล้ามเนื้อหัวใจ นะ ต่อไปกล้ามเนื้อเรียบค่ะ กล้ามเนื้อเรียบนะ1เซลล์มีแค่1นิวเคลียส นะคะ อันนี้กล้ามเนื้อเรียบเนาะ1เซลล์มี1นิวเคลียส แล้วก็หัวแหลมแหลมหัวแหลมท้ายนะ ซึ่งจะแตกต่างจากกล้ามเนื้ออีก2ตัวนี้ เนาะ การทำงานของกล้ามเนื้อเรียบก็ดันไปเหมือนกับกล้ามเนื้อหัวใจ ที่ตรงลักษณะการทำงานเหมือนกันเนาะ คู่นี้ ควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติเหมือนกัน นะคะ นี่คือความเหมือน ถูกควบคุมด้วยระบบประสาทอัตโนมัติเหมือนกันเลย ส่วนกล้ามเนื้อลายควบคุมโดยระบบประสาทโซมาติก ส่วนไอ้สองตัวนี้เขาเหมือนกันยังไง กล้ามเนื้อหัวใจกับกล้ามเนื้อลายนะเหมือนกันตรงที่เป็นทรงกระบอกค่ะทุกคน แล้วก็เป็นไงหลายนิวเคลียสหลายใจ นะคะ อันนี้คือจะเห็นว่ากล้ามเนื้อหัวใจเนี่ย เขาเป็นเหมือนศูนย์เชื่อมอะนะคะ เขามีลักษณะบางอย่างเหมือนกล้ามเนื้อลายด้วย มีลักษณะบางอย่างเหมือนกล้ามเนื้อเรียบด้วย นะคะ ต่อไปทีนี้ รูปนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆอีกทีหนึ่ง นะคะ กล้ามเนื้อหัวใจก็เจอที่หัวใจ กล้ามเนื้อลายก็คือกล้ามเนื้อเจอทั่วร่างกาย ที่ใช้ในการเคลื่อนไหว อันนี้กล้ามเนื้อเรียบก็จะเจอที่ตับไตไส้พุง ผนังหลอดเลือด ผนังอะไรพวกนี้นะคะ ผนังลำไส้ ผนังหลอดลมอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะ ต่อไป กล้ามเนื้อของคนนะคะจะมีอยู่ 2 ชุด เนาะเราเรียกว่ากล้ามเนื้อ biceps กับกล้ามเนื้อ triceps นะคะ กล้ามเนื้อ biceps bi แปลว่า 2 กล้ามเนื้อ triceps tri แปลว่า3ก็คือมี 2 มัดกับ 3 มัดนะคะ กล้ามเนื้อของคนเนี่ยจะทำงานในลักษณะ antagonism ก็คือทำงานในสภาวะตรงข้าม ถ้าอันนึงหดอีกอันนึงต้องคลาย นะคะ ยกตัวอย่างเช่นขณะที่เรางอแขน ตอนนี้เรางอแขนเนาะ กล้ามเนื้อ biceps อยู่ตรงไหน biceps อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยคือ biceps อยู่ข้างหน้า นะคะ biceps อยู่ข้างหน้า อันนี้ triceps อยู่ข้างหลัง นะคะตอนที่เรางอแขน biceps หด หดตัว ส่วน triceps เป็นไงคะ คลาย นะคะ biceps หด triceps คลาย นะคะนี่ขณะงอแขน ส่วนเวลาที่เราเหยียดแขน biceps เป็นไงคะ คลาย triceps หด นะคะ ถ้าอันนึงหดอีกมัดหนึ่งต้องคลายนะเราเรียกว่าการทำงานแบบ antagonism นั่นเอง นะคะ ทีนี้ กล้ามเนื้อของแขนเนี่ยมันก็จะมีชื่อเฉพาะอะเนาะข้างหน้าเราเรียกว่า biceps ข้างหลังเรียกว่า triceps แต่ถ้าเราจะกำหนดลักษณะการทำงานของกล้ามเนื้อมัดอื่นๆทั่วร่างกายเนี่ย โดยสากลเขาจะเรียกว่ากล้ามเนื้อ flexor กับกล้ามเนื้อ extensor นะคะอ่ะ กล้ามเนื้อที่หดตัวแล้วทำให้อวัยวะนั้นงอเข้า เราจะเรียกว่า flexor ดู ลักษณะการงอขา พอเรางอขาปุ๊บ การงอขาเนี้ยถ้า flexor เขาหดนะคะหด ส่วน extensor เขาคลายเนาะ flexor หด นะอันเนี้ยทำให้อวัยวะนั้นงอ ตัวเนี้ยหด เราจึงเรียกกล้ามเนื้อชนิดนี้ว่า flexor ส่วนถ้า อวัยวะนั้นคลายหรือเหยียดตัวนะถ้ากล้ามเนื้อมัดใด หดตัวแล้วทำให้อวัยวะเหยียดออก นะคะหดตัวแล้วทำให้อวัยวะเหยียดออก เราจะเรียกว่า extensor แต่ถ้าหดตัวแล้วงอเข้า นะคะเราเรียกว่า flexor อ่ะอีตอนขางอมัดเนี้ยเขาหดตัวนั่นเอง เราจึงเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อ flexor ตอนที่ขาเหยียดตรง extensor เขาหดนะคะหดแล้วทำให้ขาเหยียดตรงนะคะเหยียดออก เราจะเรียกว่า extensor นั่นเอง ดังนั้น ถ้าเราย้อนกลับไปดูรูปเมื่อกี้ อวัยวะงอ ใครหดคะ biceps หด แสดงว่า biceps เป็น flexor นะคะตอนที่แขนเหยียดออก ใครหด ไตรเซปเขาหดนะ ดังนั้นไตรเซปจึงเป็น extensor นะคะง่ายๆเห็นไหมคะ ดังนั้นสรุปว่า biceps จึงเป็น flexor และไตรเซปก็เป็นกล้ามเนื้อ extensor นั่นเอง การทำงานของระบบกล้ามเนื้อนะคะร่วมกับระบบโครงกระดูกเนี่ยนอกจากมันจะทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวได้แล้วเนี่ยระบบกล้ามเนื้อเขาก็ยังช่วยทำหน้าที่อย่างอื่นอีก เช่น ช่วยรักษาการทรงตัวของร่างกาย ไม่ว่าร่างกายเราจะหยุดนิ่งหรือเราจะเคลื่อนไหวก็แล้วแต่นะคะ กล้ามเนื้อจะเป็นตัวที่ช่วยพยุงร่างกายนะคะต่อไปก็คือช่วยทำให้สารต่างๆเนี่ยถูกลำเลียงไปยังอวัยวะต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็เป็นแหล่งสะสมพลังงานที่สำคัญของร่างกาย แหล่งสะสมพลังงานสะสมยังไงจำได้ไหมคะ ก็คือไกลโคเจนไงคะทุกคน เวลาน้ำตาลกลูโคสนะถ้าเรากินน้ำตาลเข้าไป แล้วน้ำตาลมันถูกใช้ไม่หมด น้ำตาลกลูโคสจะเปลี่ยนเป็นไกลโคเจน แล้วไปสะสมไว้ตามกล้ามเนื้อกับตับจำได้ไหมคะ ตับกับกล้ามเนื้อ ดังนั้นเวลาที่ร่างกายเราขาดแคลนพลังงานนะคะ ขาดแคลนพลังงาน เราก็จะสลายไกลโคเจนจากกล้ามเนื้อออกมาและให้ได้พลังงานออกมาใช้นั่นเอง เขาถึงเรียกว่ากล้ามเนื้อเป็นแหล่งสะสมพลังงาน พลังงานที่ว่าก็คือสะสมในรูปของไกลโคเจนนะคะต่อไปอันสุดท้ายคือช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่หรือให้มันเหมาะสมนะคะ หน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อก็มีเท่านี้ คลิปหน้าเราก็จะไปเรียนโครงสร้างของกล้ามเนื้อลาย จะไปเจาะลึกในเรื่องนั้นกันค่ะ สวัสดีค่ะ